สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมี วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่ จะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของหลวงปู่คำมี เป่าตะกรุดถอดถอนให้หลอมละลาย เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเมื่อครั้งหนึ่งที่มีงานพิธีจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อดำ วัดเสาธงทอง จังหวัดลพบุรี ในครั้งนั้นเป็นงานใหญ่เพราะว่าหลวงพ่อสมุดำเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย งานในครั้งนี้ หลวงพ่อสมุดำก็นิมนต์หลวงปู่คำมีมาเป็นประธานในการจัดสร้าง วัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงพ่อดำเนี่ยสร้างทั้งเป็นเหรียญหล่อแล้วก็สร้างทั้งเป็นเหรียญรูปไข่ ชนวนมวลสารเนี่ยท่านก็นำแนวทางของหลวงปู่คำมีเป็นแบบอย่างก็คือท่านให้พระอาจารย์เรืองเนี่ยนำแผ่นจานไปในที่ต่างๆ เพื่อไปขอความเมตตาจากพระเกจิทั่วประเทศ เพื่อนำมาเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่าน หลวงพ่อดำนี้ท่านเป็นพระที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทอง นอกจากนั้นก็ยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่จันทร์วัดนางหนู ท่านเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่เด็กๆ จากสองพระเกจิที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองลพบุรี โดยเฉพาะหลวงปู่จันทร์วัดนางหนู ท่านรักหลวงพ่อดำมาก หลวงปู่จันทร์วัดนางหนูเนี่ย ตอนท่านมรณภาพท่านมรณภาพคาตักของหลวงพ่อดำเลยทีเดียว ตำรับตำราต่างๆเนี่ย ท่านก็ยกให้หลวงพ่อดำ จนกระทั่งหลวงพ่อสมุดำได้มาเจอหลวงปู่คำมี ก็เกิดความเลื่อมใสในวัดปฏิบัติ ท่านก็เลยฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงปู่คำมีก็แนะนำจนมีคำสอนคำหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นคำสอนที่หลวงพ่อดำบอกกับลูกศิษย์ใกล้ชิดว่าเป็นคำสอนที่หลวงปู่คำมีได้บอกแก่ท่าน ท่านดำอักขระเป็นเพียงแนวทางจิตต่างหากที่สำคัญที่สุดฝึกจิตให้เยอะๆ คำสอนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวหลายๆอย่างถึงการปฏิบัติและการปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ เรื่องการฝึกจิตเยอะๆเนี่ย ผมเองก็เคยเข้าไปฟังช่องของอาจารย์ยอด วันนั้นผมไปฟังเรื่องหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ ผมฟังไปเรื่อยจนถึงตอนใกล้ๆสุดท้ายเนี่ย ตอนที่หลวงปู่ทิมท่านกำลังจะมรณภาพ ท่านก็ได้เรียกหลวงพ่อสาครเข้าไป แล้วก็บอกว่าสาครเอ้ย จิตเป็นเรื่องสำคัญ ขอให้ฝึกจิตให้เยอะๆ แล้วการปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆก็จะเกิดความเข้มขลังเอง แล้วผมก็เคยได้อ่านเรื่องราวของพระเกจิเก่าๆหลายๆท่าน ก็ให้เน้นให้ลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยเน้นเรื่องจิตเป็นสำคัญ หลวงปู่คำมีท่านก็คงจะเน้นเรื่องจิตเป็นหลัก ย้อนกลับมาถึง งาน พิธีการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกซึ่งเป็นเหรียญหล่อแล้วก็เหรียญลูกไข่ วันนั้นหลวงพ่อสมุดำก็ นิมนต์หลวงปู่คำมีมาเป็นประธานในการปลุกเสก ขณะที่ลุงหล่อคนหลอม ชนวนมวลสาร แผ่นจานหรือวัตถุมงคลต่างๆที่ได้รับ มาจากพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ ก็มีนายทหารชั้นนายพลท่านหนึ่งได้เดินเข้ามา แล้วก็พูดคุยกับลุงหล่อ ที่กำลังหลอม ชนวนมวลสารอยู่ เสร็จแล้วท่านก็ สอบถามจนทราบวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้น ท่านก็มีจิตอันเป็นกุศล อยากจะร่วม ในการจัดสร้างด้วย ท่านก็ปลดตะกรุดจากเอวของท่าน พร้อมก็บอกว่าเนี่ย ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมัง ฉันใช้ติดตัวมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม ฉันขอถวายเป็นชนวนมวลสารด้วย แล้วเสร็จแล้วก็โยนลงไปในเตาหลอม เวลาผ่านไป สักพัก ลุงหล่อ ซึ่งนั่งควบคุมในการหลอมละลายอยู่ ก็สังเกตว่าตะกรุดดอกนี้ ยังไม่ละลายไปกับชนวนมวลสารอื่นๆ ก็เลยหยิบที่ตักเนี่ย มาตักตะกรุดนี้ขึ้นมาดู ปรากฏว่าตะกรุดเนี้ยไม่หลอมละลายเลยแม้แต่น้อย ยังคงสภาพเดิม ตาหลอม ประหลาดใจมาก รีบ นำตะกรุดลงแช่น้ำแล้วหยิบ ขึ้นไปเรียนพระสมุดำ ซึ่งขณะนั้นนั่งอยู่กับหลวงปู่คำมี เมื่อ ตาหล่อ ได้เล่าเรื่องราวให้ฟัง หลวงพ่อสมุดำ ก็ยื่นตะกรุดดอกนี้ไปให้หลวงปู่คำมี หลวงปู่คำมีท่านนั่งหลับตา ทำปากปุ๊บมิบปุ๊บมิบ อยู่สักครู่หนึ่งท่าน ก็ยื่นตะกรุดดอกนั้น คืนโดยท่านก็ไม่ได้พูดอะไร หลวงพ่อสมุดำเลยบอกลองเอาไปหลอมดูใหม่สิ แล้วท่านก็ เดินตามตาหล่อ ไปที่เตาหลอม ด้วย เมื่อครั้งนี้ตาหล่อ นำตะกรุดดอกนั้น โยนลงไปในเตาหลอม ปรากฏว่า ตะกรุดดอกนั้นได้ละลาย กลายเป็นชนวนมวลสาร ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ของหลวงพ่อสมุดำ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ เล่าขาน กันสืบมาถึงการถอดถอน วัตถุอาถรรพ์ พระเกจิอาจารย์ยุคเก่า ซึ่งเป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์ สำหรับหลวงพ่อสมุดำนั้น ท่านเป็นพระที่เก่งเงียบๆท่านไม่ชอบแสดงตน แต่หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนู ท่านเคยบอกกับลูกศิษย์ ใกล้ชิดของท่านว่า ท่านดำนั้นเขาคงกระพันนัก ซึ่งเรื่องนี้ เป็นที่รู้กัน ของพระเกจิจังหวัดลพบุรี เพราะว่าพระสมุดำเนี่ย ท่านเคยลงอักขระ บนศีรษะของสัปเหร่อวัดเสาธงทอง เรียกว่าการลงกระหม่อมเจ็ดเสาเจ็ดอังคาร เมื่อสัปเหร่อวัดเสาธงทองตายลง ปรากฏว่า ศีรษะของสัปเหร่อคนนี้ เผาไม่ไหม้ จนเป็นที่โจทย์ ขานกันไปทั่ว เพราะว่าพระสมุดำเนี่ยท่านเป็น ผู้ที่ สืบทอดวิชาคมมาจาก หลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองแล้วก็หลวงปู่จันทร์วัดหนังหนู ถือว่าเป็นสุดยอดสองเกจิอาจารย์ของเมืองลพบุรีต่อมาก็จะมา ได้รับการชี้แนะจากหลวงปู่คำมีวัดถ้ำหัวสวรรค์อีกวัตถุมงคลของท่านยังมีราคาไม่แพง แต่ มีคนเริ่มสะสมเก็บ กันเยอะขึ้นเรื่อยๆสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อ สมุดำวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของลูกศิษย์ ของหลวงปู่คำมีองค์หนึ่งและก็ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าคนที่อยู่ร่วมงานพิธีนั้น ยังพอมีเวลาครับเดี๋ยวผมแถม เรื่องราวเก่าๆของหลวงปู่คำมีให้เพื่อนๆสมาชิกได้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง คือว่าเรื่อง มีอยู่ว่าวันหนึ่งผมเนี่ย ได้ไปนั่งซื้อขายพระกับน้องปองประตูผีฉายาทางวงการพระเครื่องของเขาซึ่งเป็น เซียนรุ่นใหม่ไฟแรงของจังหวัดลพบุรี ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องหลวงปู่คำมี น้องปองประตูผีเนี่ยก็เลย บอกว่าพี่ พี่เจฟครับพี่เชื่อไหมว่าคุณตาผมเนี่ย ท่านนับถือหลวงปู่คำมีมาก ผมก็เลยถามว่าอ้าวจริงเหรอ มันเป็นยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อย ปองประตูผีก็เลยเริ่ม เล่าให้ผมฟังเลย มันมีเรื่องราวที่คุณตาของปองประตูผีเนี่ย ได้เล่าให้ฟัง ก็คือว่าวันหนึ่ง คุณตาของปองประตูผีเนี่ย กำลังทอดแหอยู่แถวแถววัดคลองสายบัว เส้นหลังนะครับเส้นหลังบขสสระแก้วนะครับจะมีวัดอยู่เป็นวัดคลองสายบัว ซึ่งในยุคสมัยก่อนในยุคที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ก็น่าจะเป็นชนบทพอสมควรคุณตาของปองประตูผีเนี่ยเขาก็ ทอดแหอยู่ แล้ววันนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าหลวงปู่คำมีเนี่ยไปทำกิจ ธุระหรือไปรับนิมนต์ที่ใดก็ไม่ทราบหลวงปู่คำมีก็เดิน ผ่านมาบริเวณนั้นพอดีเลยขณะที่หลวงปู่เดินมาเนี่ย ตาของปองประตูผีก็หยุดทอดแหแล้วก็เดินมาหาหลวงปู่แล้วก็ก้มลงกราบหลวงปู่หลวงปู่ก็ยืน สงบนิ่ง พอตาของคุณปองประตูผีเนี่ยกราบเสร็จเรียบร้อยก็เงยหน้ามาหลวงปู่ก็ถามว่า เจ้าทำอะไรอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ทีนี้ ตาของปองประตูผีเนี่ยก็เลยบอกว่าผมกำลังทอดแหหาปลาครับหลวงปู่ท่านก็ยิ้มน้อยๆแล้วท่านก็บอกว่า ทอดทั้งวันจะได้ปลาเหรอวันนี้ อย่าทำบาปทำกรรมเลย แล้วท่านก็ เดินจากไปตาของ คุณปองประตูผีก็ไม่ได้คิดอะไรก็มาตั้งหน้าตั้งตาหว่านแหต่อ จนหว่านไปตั้งแต่สายๆที่เจอกับหลวงปู่อ่ะ จนไปถึงบ่ายคอยไม่ได้ปลาสักตัวจนมันผิดสังเกตแล้วก็นึกถึงคำพูดของหลวงปู่ที่หลวงปู่พูดด้วย ว่า อย่าทำบาปทำกรรมเลยวันนี้จะได้ปลาเหรอ พอตาของคุณปองประตูผีนึกได้ วันนั้นเก็บแห กลับบ้านเลยนะพอรู้ว่ายังไงวันนี้ ถ้าหลวงปู่พูดอย่างเงี้ยแสดงว่านั้นไม่ได้ปลาไปกินสักตัวเดียวนะนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ ปองประตูผีซึ่งเขาได้รับคำบอกเล่ามาจากตาเขาอีกทีคุณปองบอกว่าพอวันต่อมา อีกสองสามวันเนี่ยคุณตาก็ไป เหวี่ยงแหไปหว่านแหตรงที่เก่าอ่ะซึ่งวันนี้ไม่เจอหลวงปู่ปรากฏว่าก็ได้ปลามากินนะปกติอ่ะมันก็เหมือนเป็นวันเดียวที่ว่าเจอกับหลวงปู่แล้วหลวงปู่พูดแบบนั้นกลายเป็นว่าทอดแหทั้งวันไม่ได้ปลา สำหรับวันนี้ก็คงจะจบ เรื่องราวต่างๆของหลวงปู่คำมีไว้แค่นี้ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ